หลานเด้อ เฮียนล่ำไว้ยังมีแต่เพลง ในจังหวัดจวดหมอลำในจังหวัดจวดเพลง
คุณยายสวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้หนูเบกกี้ศรีนานวลด้วยค่ะ แนะนำตัวไปก่อนมื้อนี้มาฝากเป็นซีดอีกผู้หนึ่งของคุณยายเพราะว่า
เออ
เอาแต่ก่อนคุณยายไปล่ำสุบีสุน้องฟัง
ใส่โหลดบ่แพง
จือมาจาก YouTube คุณยาย
เออเอาโหลดลูกเอาโหลด
มื้อนี้สิมาล่ำสู่ฟังว่าล่ำถือบ่ คือตื่นเต้นแท้เนาะ
<laughs>
เออ
เออบ่เคยล่ำให้
เอาแค้นน้ำบ่
ฮะ
เป่าแค้นน้ำ
บ่ล่ะเฮาเอาแต่เสียงสดๆโดดเนาะค่ะ
โอ้สิล่ำอยู่นี่บ่ล่ำอยู่อ่านติลูก
ค่ะสิล่ำอยู่นี่ให้คุณยายฟัง
โอ้ยอีแม่เสียกำลังใจอยู่ว่าท่านเมียเด้นั่น
ค่ะสิเบิ่งอีกมื้อแลงกันบ่ค่ะ
โอ้ยเบิ่งตัว
ค่ะ เอามื้อนี้เอาก่อนเนาะอันก่อน
บ่แล้วเจ้ากะสิไปน้ำสั้นเราบ่แม่นติถามเท่านั้นดู
ไปน้ำกันได้อบ่
นอนโรงเรียน
อันสิล่ำอันก่อนดวงดอกไม้ได้ไหมค่ะ
โอ้เตย
ค่ะเต้ยค่ะ
เออส้มดอกไม้
ค่ะ ดวงดอกไม้นี่นะ ดวงดอกไม้นี่นะ ดวงมาลาน้องนี่เอ้ยยามเมื่อลมพัดเชยนั่นละมันช่างหอมในสวงว่าเลี้ยวดิน เอาดวงพวงมาลามาเสมเก้าลูกพระทัน ตุ่มเต้าละโอนี่จะเป็นลาของใครละโอนี่จะเป็นลาของใคร นั่นแน่เจ้าพี่ชายเอ้ยหางตาโค้งวงคิวเกียนผมเพียงเกียงเป็นลั่นหอมน้ำมันนั่นละแก้มกินแป้งแสงตาให้บัดแห่งซ้อนลมวอนนั่นตีใบพาวลมวอนนั่นตีใบพาวหนาวในในใกล้สว่างหนาวในในนั่งคิดหอดสู้ หอดสู้หอดสู้หอดสู้ทางกำนันผู้บ่มา เดือนคู่กับฟ้า เดือนคู่กับฟ้าสุริยาคู่กับดวงจันทร์กลางคืนละคู่กับกลางวันกลางคืนละคู่กับกลางวันส่วนตัวดิฉันนั่นจะเป็นคู่ไข่พ่อคนไข้ของน้องนี่เอ่ยเป็นเคยไผ่นอเคยไผ่นอมันจังสีคองเมื่อเป็นเคยทั้งบ้านแม่น้องแม่น้อยแม่น้องแม่น้องนั่นคือสิปล่อยดาบ่เป็นนั่นละนานวลในนี่นา ละนานวลในนี่นามักกันมาว่าสิได้กะบ่ได้มันละเจ็บในใน ใจไพ่มันเจ็บในในกะใจน้องใจน้องใจน้องกะใจน้อง
โอ้เอาจนหมดสุเม็ด
เอาเบิร์ดทูเมต
เป็นยังไงแม่คอมเมนต์
เออมันอยู่ในติ๊กตอก
คือบ่
อยู่ใน
ว่าจะมีรูปแม่มันเสียงเล่าโลดนะ แม่นผู้ใดเอาเสียงเล่าไปใส่กับแม่ซะเด้อ
โอ้แม่นบ่คะ
เออ นี่เป็นเสียงเล่า
รูปแม่นผู้นี้แต่ว่าเสียงแม่นอีนี่
เขาไปเรียนแผ่นเสียงบิ๊กกี้
เขาไปเรียนเพชรเสียง
สรุปว่า
สรุปเป็นเสียงผู้ใด
แม่วันดี โคเวอร์บิ๊กกี้ศรีนานวล
<laughs> นี่แหละคือพูดต้นฉบับพี่น้อง
เออดีใจนะ
ไอ้ลุงนี่เป็นอันรู้จักกันก็มันเป็นเอี้ยบอยเบิกบานแล้วค่ะอยู่น้ำกันค่ะ
เฮียนเอาเบิร์ดสุคนอยู่นี่ล่ะคันอยากได้บ่อยากได้แม่ก็บ่ว่า
อันนี้ตีบมือนี่เด้อค่ะบ่ได้เป็นค่าก่อนล่ำเลยเนี่ย
เอามันมีค่าอยู่ติล่ะ
บ่ได้หาที่มันมีค่าบ่แม่ก่อนล่ำนี่
บ่
เอาไป
บ่มีค่าบ่
มีแต่ให้
มีแต่ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกเจริญเจริญแม่บ่ออกไปน้ำเจ้าคนดอก อยากได้หยังก็เอาอยู่ใน TikTok บ่มักอยู่ใน TikTok บ่มักแหงก็มาหาแม่
ค่ะ
ก็เป็นหยังเฮียนหลังน้อยก็พร้อมที่สิดูแล
มาเบิ่งสดๆมาหา
เออเจริญ
ครั้งแรกปะนี่
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้พ่ออีแม่
บ่เคยเห็นตัวจักเทียมมีแต่ซื้ออยู่ใน TikTok คันมีรูปแม่ขึ้นมาแม่นดวงดอกไม้นี่นะโลด
ผู้นี่แหละค่ะ จ้าถูกมานี่
หลายกว่าเก่าเด้อได้กินแต่ท่านแต่ละผู้
ค่ะ
ไป